เอาละครับ ตอนนี้มีข่าวดีว่า Samsung Galaxy ตัวของ S20 นะครับ Ultra ก็มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับ แล้วก็มีขนาดเพียงแค่ 27 ประมาณ 27 เมกะไบต์เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเนี้ยมันเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะกดติดตั้งหน้าปัดนี้เลยนะครับ เอาสร้างงานเลยนะครับ อยู่ดีๆมันก็ขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามากดติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ ปึ้ง ติดตั้งตอนนี้ แล้วก็เครื่องก็จะรีสตาร์ทไปเลยครับ หลังจากที่ได้อัพมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของ 5G นะครับ ซึ่งสังเกตจากมุมขวาของหน้าจอนะครับ ซึ่งจะเขียนว่า 5G แน่นอนว่าตอนนี้คือแถวบ้านผมเนี่ยใช้ได้เฉพาะ AIS นะฮะ ก็เลยทำให้ผมต้องใส่ซิม AIS ในการที่จะเปิดให้คุณดูว่ามันใช้งาน 5G ได้จริงนะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ speed อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยใช้ Samsung Galaxy S20 Ultra กับ AIS 5G นะครับ อ่ะ กด ยังเป็น 5G อยู่นะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะสวิงอยู่ประมาณ 300ถึง400 นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับการ ping ของคุณนะครับ ว่า ping ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอย่ากดบ่อย เนี่ยกดบ่อยปุ๊บเนี่ยความเร็วมันมาปึ๊บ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 แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็หมดไปตามรูปแบบนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิด Unlimited ก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นการกด trial นะครับของ AIS 5G นั้น แนะนำว่าอย่ากดบ่อยจริงๆ เพราะว่าคุณกดบ่อยคุณก็ได้แค่ความเร็วนะครับ ทางอัพโหลดดาวน์โหลดเท่านั้นนะครับ ก็คือความเร็วนี้นะครับ แต่ถ้าความเร็วอัพโหลดนั้นก็อย่างได้เท่านี้ครับ ก็ได้เท่ากับ 4G ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับ เรื่องควรรู้นะครับสำหรับ 5G นะครับ แน่นอนว่าสิ่งแรกก็คือแบตเตอรี่ครับ คือผมได้ทดลองใช้งานไปสักพักหนึ่ง แต่ว่าแบตเตอรี่ก็เหลืออยู่นี่ครับ 91% นะครับ ก็ถือว่าต้องยอมรับครับว่ามันค่อนข้างที่จะกินนะครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่2นั้นก็คือเรื่องของอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับ เอาง่ายๆว่าผมใช้โปรแกรมนี้ในการทดสอบเรื่องของอุณหภูมิเครื่องนะครับ เนี่ยครับต่อให้เครื่องจะสวิตช์ขึ้นระหว่างขึ้นลง 4G หรือ 5G อะไรเงี้ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความร้อนค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรถึง 40 องศาเลยทีเดียวนะครับ อันนี้อยู่ในห้องแอร์ เมื่อเราเชื่อมต่อกับ 5G แล้วนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ 38 นะครับ แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมา 39 40 นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าการต่อเชื่อมกับเครือข่ายนั้นค่อนข้างที่จะทำได้ค่อนข้างรวดเร็ว ก็ต้องแลกมากับการที่เครื่องจะร้อนกว่าปกติครับ นั่นก็คือเรื่องที่ต้องฝากไว้ 2 เรื่อง อีกเรื่องหนึ่งคือแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจของตัว 5G นั้นสำหรับในเครือข่าย AIS นะครับ ก็กดรับก็คือดอกจัน 22955 นะครับ แต่ว่าตัวนี้มีข้อจำกัดคือเล่นได้แค่ 10 กิก แพ็กเกจจริงยังไม่ออกนะครับ ส่วนของ True นั้นก็จะเป็นไปตามรูปที่ผมได้แปะไว้ในนี้นะครับ ซึ่งแพ็กเกจที่สามารถใช้ได้ถึงสิ้นปีนะครับ นั่นก็คือ 1099 แบบ Unlimited นั่นเองครับ โอเค ก็เท่านี้ละกันสำหรับเรื่องของ 5G นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy S20 Ultra ที่เพิ่งอัพได้นะครับ มือถืออย่างตัวของ Oppo Find X2 Pro นะครับ หรือ Find X2 Series ซึ่งจะอัพได้ประมาณช่วงกันยายนนะครับ รวมไปถึง Huawei นะครับ ที่ ตอนนี้อัพนำไปแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตั้งแต่แรกตั้งแต่แกะกล่องมาเลยนะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ